สองหนุ่มชี้หน้าด่ารปภ.เหตุไม่ให้เข้าพื้นที่ขายของ เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก หลังจากมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้เผยคลิป ขณะที่พ่อค้าขายของสองคนจะมาขายของในสถานที่ราชการ แต่กลับถูกรปภ.สั่งห้าม และเกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน จนทำให้พ่อค้าต่อยรปภ.ร่วงลงไปกับพื้น พร้อมด่าด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสมอีกด้วย
อย่าไปเสียเวลากับพวกขี้ข้าเฝ้าหมาพ่อ
นี่
ด่ากูทำไม
มีเหตุการณ์
แล้วมึงด่า
อันนี้มีคนมาก่อก
แม่ด่ากูทำไม
วนที่ได้ครับ ก่อกวนเอาถ่าย
ถ่ายรูปวะ สายมึงด่าเรื่องอะไร
นี่ครับ
ไม่
อย่าพอไม่ได้ด่าเขาจะมาขายของแต่ผมไม่ให้เข้า
หมาเฝ้าประตูจริงด้วย
นะครับ นี่ครับ ขณะนี้
อย่าด่าผัวกูนะอย่าด่าผัวกูนะกูบอกกัน
ของแต่ผมไม่ให้เข้า
อย่าด่าผัวกูนะ
แล้วครับ
ไม่มันด่าผัวหนูเฉยเลยอะ
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแล้วครับ
แล้วมึงมาด่าผัวกูทำไมมึงด่ากูดิมึงด่าทำไมมึงด่ากูดิ
มีรถ แล้วผมไม่ให้เข้า
พูดกูดีๆก็ได้ กูบอกไม่เป็นไร
กูแค่อยากเข้ามาขายของมึงไม่สมควร
ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปอะไรพวกมึงเนี่ย
มึงไม่สมควร
เนี่ย
อ้าวแล้วมึงด่ากูไหม
ด่าอะไรมันจะไม่ได้ด่าเลยลูกน้องผมยังไม่ได้ด่าอะไรเลย ครับ
มึงไม่ด่าเอามึงไม่ถ่ายอ่ะนะถ่ายเลยมึงด่ากูดูนะ
พี่ อย่า ไม่ต้อง พอโอพอโอพอไม่เอา
รอตำรวจรอตำรวจ
พอ
นะโทรตำรวจเลยโทรแจ้งตำรวจเลย หน่อยไหม กระยกไหม
พอพี่ไม่เอาแล้วพี่แค่นั้น
เก่งจริงแล้วตัวละตัวอย่าดีแต่ปาก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าดีแต่ปากเป็นผู้ชายเหมือนกัน
โอเค มานะ ไม่ใช่กูยังไม่เข้าอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่อยากเข้ามาหรอกรู้ว่าเป็นแค่ยาม
อ๋อ
เข้าใจคำว่าเป็นยาม ยาม
ไปไกลๆเลย
กระจอกเข้าใจว่ากระจอกหรือเปล่ากระจอก
สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ